นี่ล่ะ ไปถือเลขมาให้เขาบ้างว่า ตัวนึงมันหลุดมือ มันไปใส่หน้าว่าเหลือไปอยู่ในหูนั่น เลขศูนย์น่ะ
ศูนย์ตกหัว
อืม
ศูนย์อะไรเรามาที่นี่ วันนี้จะนำพม
น้ำเพิ่นก็เอามาให้สามรถ
การมันก็ว่าอี เลขเขียนเป็นตัวเลขตี
อันเห็นอยู่นี่ละนั่งอยู่ผู้เดียวนั่งอยู่กับแม่
บ่
วันนี้เทียนมันสิเบิด ไปแล้วอันเทียนตั้งลงมานี่มันอีกแต่แล้วมันแตกออก
ครับ
มันเห็นเลข
นี่เป็นทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ทีมงานนะครับยูทูบเบอร์นะครับ ผมทีมงานเรานะครับ นำน้ำแล้วก็ นำเงินนะครับ ผมมาช่วยนะครับ ฤาษีตองหรือว่าผู้ใหญ่ตองนะครับฤาษีตองเฝ้าป่าช้า นะครับ วันนี้นำนะครับน้ำ นะครับสามลังนะครับเนาะมาซอยพญาตองนะครับ แล้วก็ นะครับรวมลงเงินนะครับ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ มาซอยพญาตองนะครับ หลังจากที่ นะครับ แม่บ้านเราเสียชีวิตนะครับเนาะก็มาซอยกัน นะครับ เดี๋ยวก็จะมาถามนะครับ ตัวเลขแนวทาง นะครับน้ำพญาตองน้ำนะครับ ว่าจะมีตัวใดกันนะครับผม
เอาน้ำมาซอยเรา น้ำมาซอยงาน ช่วยงานศพ ภรรยาของคุณ พ่อสอง
ซอยกัน ไปเลยนะครับผมมาเป็นแล้วครับผม
คนละร่างนั่น
ไปเลยคนละลังคนละลัง
เออ
ขอบคุณครับ ไป แล้วนะ ยูทูบเบอร์มานะครับคารวะศพก่อนเนาะ นะครับพญาตอง นางเฝ้าย้ายอยู่นะเจ้า วาระสุดท้ายแล้วเด้ของคนเรา มาไอ้คุณพี่เนาะคุณพี่
มันได้นั่ง
คุณพี่ครับผมตัวนี้ก็ได้ครับ
ขอมาหน่อย เอ๊ะให้คนมอบ เงิน
เชิญครับ
ซอยงาน
ดูกล้องให้หน่อยเห็นไหม อย่าง ครับผม นะครับ ผมทีมงานเนาะมาช่วย นี่คนเล็กคนน้อยนะครับ ผมทีมงานเราทีมงาน YouTube นะครับ ช่วยงานนะครับพ่อใหญ่ตองนะครับ แล้วก็นำน้ำมาให้นะครับมาเดี๋ยวมาสมัครศพครับผมขอบคุณครับ
ตกหูแล้วเลขศูนย์ตกหู
ฮะ
เลขศูนย์ตกหูว่ะ
ใส่
บ้านไหนก็
เลขศูนย์ตัวหูแบบไหน
อืม เดี๋ยวแต่เลขแปดมันจังไหนวะ
ใหญ่เอ้ยเงินทุกมา
สีแบบไหน
แม่เอ้ยอันผู้ใหญ่แกน
มายามใดเห็นแต่เรานั่งอยู่นี่
แกนยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ทีมงานยูทูบเบอร์
ผู้ ใหญ่แกนนั่นทีมงานซูเปอร์เพิ่นมากินมาทานน้ำเจ้าใน10 ล้านมาหับมาห้องมาเด้อแม่เอ้ย
ยูทูบเบอร์
ใหญ่เห็นแต่นางพม
น้ำเพิ่นก็เอามาให้สามรถ
น้ำก็มาให้
อะไรครับ
ไม่หยัง เออเพิ่นเอามาข่อยบอกแล้ว
มาช่วยงานครับ
เออ เออเราหูแล้ว
คุณแม่หนู หรือว่าคุณแม่ทองสุข
ค่ะ
ซื้อเหรียญซื้อหนูตัว
เออซื้อเหรียญซื้อหนู เรียกว่าอะไร นี่ไปตอกกระบอกมากับขอบซื้อหนูนี่แหละ
ไหนมาแล้ว เราอยู่เท่าไหร่78 ปี
77
ฮะ
77แต่ว่าอันตัวนี้มันต่ออายุให้ปีหนึ่ง
สมัยนาเกตแล้วเมื่อไหร่พวกเนี่ย
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์เนาะวันจันทร์
แต่เราตามมันก็79 ปีแล้ว
ไปไหวจบแล้วใช่ไหมคือนี่แหละ
กล้องต้องไปไหนนะ
ต้องให้แหละก็เป็นอย่างนี้ก็ไปตัดออก
ตั้งก็ตั้งเสนาคนเนี่ยเนาะ โอ้ยตั้งก็ตั้งออกไปซื้อเลย เผาเมื่อเผาเมื่อ อันเอา
เผาวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์เด
ค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ทางตาเกี่ยวมันสิมา ไม่อยากไม่อยากเขาปีนเหมือนนั่ง
ปีนขึ้นฟ้าสั่น
คนเป็นนักอันนี้กันเนาะ
ลงบ่ละบัด
เออ แต่ว่าอันคือว่าไอ้มื้อแรกมีเหตุการณ์ก็ว่าไอ้ เลขเทียนเป็นตัวเลขติ
อันเห็นอยู่นี่ละนั่งอยู่ผู้เดียวนั่งอยู่กับแม่
บ่
วันนี้เทียนมันสิเบิด ก็เลยเอาอันเทียนตั้งลงมานี่มันอีกแล้วมันแตกออก
ครับ
มันเห็นเลข
นี่คืออะไรครับ
108
108
มันที่จุดอยู่นี่บ่นี่
ฮะเนี่ยอยู่นี่ละกันนี่ละนั่งอยู่กับแม่นี่ละบ่
น้ำตาเทียนไหลลง
108
ตั้งลงแล้วมันอันเทียนสิเบิดนะมันนี่
ครับ
มันนี่ก็เอาตัวนี้ตั้งลงมันนี่เทียนมันแล้วนะมันไหลออกไหลออก
ครับ
เนี่ยมองตีนมัน
ขออนุญาตคุณยายเด้อยายเด้อคุณยายทองสุข
เป็นตัวเลขแต่ว่าก็ยาเสนี่หลาย
108
108
เอาหาเราให้โชคให้หมานนะเนาะ
ยามเช้ามามันเบิดบ่เห็น
เอาให้โชค
ขึ้นยางงามเลยเป็นตัวยางงาม
ตัวยางงามเลย
ค่ะ
ตอนเราศพเรามาหอด
เอาศพมาหอดขึ้นเลยกันน่ะนั่งอยู่น้ำแม่อยู่นี่
108อายุเรา
108
เนี่ยอายุ78
78 ปีเท่าอายุแล้วนะ
78
78 77 77 78
พศเกิด
เมื่อกี้พญาตองว่าก็มาหันเลขศูนย์เนี่ยกว่า
88
เลขศูนย์เนี่ยก็เจ้ามาหันจะว่า
เลขศูนย์ตกหู
เลขศูนย์ตกหู
เลขแปด
เดี๋ยวจะเลขแปด
อืม
หมายถึงอันไหนเลข
มาจังได๋พญาย
บ่
ที่ว่าจังได๋
ฝันว่า
ฮะ
ฝันว่านี่เลขกันยังที่เรา ไปถือเลขมาให้เขาบอกว่าตัวนึงมันหลุดมือมันไปใส่หน้าว่าเหลือไปอยู่ในหูนั่น
อ่า
เลขศูนย์นั่น
ศูนย์ตกหัว
เลขศูนย์ตกหู
ศูนย์อะไรเราประเทศนี้
มันสิศูนย์ศูนย์นั่นแหละหูกับศูนย์นั่นแหละ
โอ้
เฮ้ย
80
เฮ้ยสิ10หล่อน
10 ล้าน
เออไปจังซั่นหูมันหนึ่งเนาะ
หู
เออเลข8ก็ถือไว้อยู่เลข0อยู่นี่
เลขศูนย์ตกลงหู
เออ มันจะ
ไว้เอานี่แหละนี่เอาเลขของเรานี่ละเลขเทียนเรานี่แหละ
เอาเลขเทียนนี่แหละ
เอาเลขเทียนเรา
เลขนั้นได้เบิ่งไว้บ่เลขฝาโลงเรานี่
ไปก่อน
อันนี้บ่ฮู้เลย
บ่ได้เบิ่งสิ มีคนได้เบิ่งบ่
บ่
108เนาะเลขเทียนเราเนาะ
เอาเลขเทียนที่เรา
เอาเลขเทียนเรานี่แหละ
เนาะ108
108กับเลขพญายตองศูนย์ตกหู
ศูนย์ตกหูกับบ่มีศูนย์อยู่เนาะ
โอ้โหมันก็หายไปแล้ว
นะครับผมสำหรับตัวเลขเด้อทุกคนทุกท่านนะครับ ตัวเลขหยดเทียนนะครับของคุณแม่นะครับ คุณแม่ท่องสุขนะครับ108นะครับผม108ก็ลองเอานะครับ ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเพื่อจะให้โชคนะครับ ส่วนอายุของคุณแม่เพิ่นก็77 ปีนะครับ77ย่างเข้า78นะครับสำหรับคุณแม่ทองสุขเปี่ยมไทยสงฆ์นะครับ เป็นนะครับ เมียพญายตองนะครับที่ได้นะครับ จากไปนะครับเนาะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อนะครับ108กับ77กับ78นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวเลขให้นะครับเนาะสำหรับตัวเลขของคุณแม่นะครับผมเมียพญายตองนะครับที่ได้นะครับ จากโลกนี้ไปแล้วนะครับเนาะก็ขอให้ท่านวิเคราะห์พิจารณาดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะคันผู้ใดศรัทธากะลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ห้ากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
นั่นสาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง